เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา เพจไทยคู่ฟ้าได้เผยแพร่กำหนดการการเดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซามาล บินอับดุลอาซิซ อัลซาอุส มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบีย โดยการเยือนครั้งนี้เป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาลระหว่างสองประเทศ เป็นครั้งแรกในรอบกว่า สามสิบ ปี โดยนายกรัฐมนตรีมีกำหนดเข้าเฝ้า และเข้าพบหารือกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซามาบินอับดุลอาซิซ อัลซาอุส มกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบีย เพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกัน โดยการเดินทางดังกล่าวทำให้อาจจะต้องมีการเลื่อนประชุมครม.จากวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แทน